คุณเคยรู้สึกโกรธใครจนมือไม้สั่นไหม เคยรู้สึกเจ็บจากคำพูดของใครบางคน จนต้องแอบไปนั่งน้ำตาไหลเงียบๆไหม หรือเคยไหมที่คุณอยากตอบโต้ให้สาสม แสดงให้เห็นว่าใครกันแน่ที่ไม่ควรถูกล้ำเส้น แต่คำถามคือ ถ้าคุณตอบโต้กลับไป แล้วคุณรู้สึกดีขึ้นจริง ๆ หรือแค่สงครามมันยืดยาวขึ้นกว่าเดิม เรามักถูกสอนให้กล้าแสดงออก แต่มีใครบ้างที่สอนให้เรากล้าควบคุมตัวเองในวันที่เราถูกกระแทกด้วยความเกลียดชัง คำถามง่ายๆ ที่คุณอาจไม่เคยตั้งเลยก็คือ ถ้าคุณตอบสนองต่อความเกลียดด้วยความเกลียด คุณต่างจากเขายังไง ลองเงียบสักครู่หนึ่ง แล้วถามตัวเองว่า คุณโกรธเพื่ออะไร เพื่อความยุติธรรม หรือเพื่อปกป้องอัตตา คุณอยากเอาชนะเขา หรือคุณกลัวว่าจะถูกมองว่าแพ้ และถ้าแพ้ คุณจะสูญเสียอะไรจริง ๆ บ้างไหม หรือแค่เสียหน้า บางทีความเกลียดไม่ได้เกิดจากเขาเพียงคนเดียว แต่มันอาจเป็นร่องรอยในใจเราที่ไม่ได้รับการเยียวยา แล้วเราใช้คำพูดของเขาเป็นข้ออ้างในการปล่อยความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ข้างในให้ระเบิดออกมา แต่ระเบิดออกไปแล้ว คุณรู้สึกเบาขึ้นไหม หรือรู้สึกว่าใจมันพังไปอีกหน่อย ถ้าคุณไม่หยุดเพื่อคิดว่าคุณอยากเป็นใครในวินาทีที่ถูกกระแทกด้วยความเกลียด ใครจะเป็นคนเลือกให้คุณ หรือคุณยอมให้คนที่เกลียดคุณมีอำนาจควบคุมความรู้สึกคุณทั้งหมด ลองถามตัวเองในตอนนี้ ถ้าคุณมองย้อนกลับไปหาตัวเองในอีก 5 ปีข้างหน้า คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าพบว่าตัวเองเคยตอบโต้ด้วยคำพูดรุนแรงในวันที่คุณกำลังไม่เป็นตัวของตัวเอง มันจะเป็นภาพที่คุณภูมิใจไหม หรือเป็นบาดแผลที่คุณต้องซ่อนมันไว้ใต้รอยยิ้ม คุณเคยตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นคนใจเย็นกี่ครั้ง แล้วคุณทำได้กี่ครั้งจริง ๆ เคยไหมที่คุณบอกกับตัวเองว่า ต่อไปนี้เราจะไม่ใส่ใจกับคำพูดร้ายๆ แต่แค่เห็นโพสต์เดียวคำพูดเดียวก็ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงเหมือนโดนไฟจุดชนวน คำถามคือ คุณควบคุมตัวเองได้จริงหรือเปล่า หรือคุณแค่ควบคุมตัวเองได้เฉพาะในเวลาที่ไม่มีใครท้าทายคุณ แล้วถ้าไม่มีใครท้าทายคุณเลยตลอดชีวิต คุณจะเติบโตได้ยังไง หากวันนี้คุณกลายเป็นเพื่อนของตัวเอง คุณจะพูดอะไรกับตัวคุณเอง ในวันที่คุณกำลังจะตอบโต้ใครบางคนด้วยความโกรธ คุณจะเตือนว่าใจเย็นไว้ หรือคุณจะเชียร์ให้สู้กลับ คุณจะปลอบหรือคุณจะยุ คุณใช้เวลาทั้งวันไปกับการตอบสนองต่อคำพูดของคนอื่น หรือใช้เวลานั้นในการสร้างชีวิตที่คุณอยากเป็นจริง ๆ ถ้าคุณใช้เวลา 3 ชั่วโมงกับคิดเรื่องที่คุณไม่ชอบ แต่ใช้เวลาแค่ 30 นาทีในการวางแผนชีวิตตัวเอง คุณกำลังใช้ชีวิตตามทางเลือก หรือใช้ชีวิตตามอารมณ์คนอื่น คุณเคยกลัวไหมว่าความเกลียดของเขาจะกลืนคุณไป แล้วคุณจะไม่เหลืออะไรนอกจากความเกลียดอีกชั้น แต่คุณเคยกล้าพอไหมที่จะไม่ตอบโต้มัน ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณมีพลังมากพอที่จะไม่ต้องให้ใครมาควบคุมความรู้สึกคนอื่นอีก คำถามต่อไปอาจเจ็บนิดหน่อย แต่ตรงไปที่ใจ สิ่งที่คุณกลัวมันจริงแค่ไหน คุณกลัวว่าเขาจะดูถูก กลัวว่าคนอื่นจะคิดว่าคุณแพ้ กลัวว่าคุณจะถูกมองว่าอ่อนแอ แล้วถ้าคุณไม่ตอบโต้มัน คุณจะหายไปจากโลกนี้เลยไหม หรือคุณจะยังอยู่ในแบบที่ไม่ต้องให้ใครมากำหนดค่าความเป็นคุณ คุณกล้าพอไหมที่จะทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าควรทำแต่คุณยังไม่เคยลงมือ เช่น การปล่อยวาง การยิ้มให้คนที่เคยด่าคุณ การขอบคุณความเกลียดที่ทำให้คุณรู้ว่า คุณไม่อยากเป็นคนแบบเขา คำถามสุดท้ายไม่ต้องเรียบตอบ เพียงแค่เก็บไว้ในใจ เก็บไว้นานพอจนคุณได้ยินเสียงมันตอบกลับมาจากภายใน คุณอยากเป็นใครในวันที่โลกเต็มไปด้วยความเกลียด คนที่ตอบโต้ทุกอย่าง หรือคนที่เลือกจะไม่ให้ความเกลียดเข้ามาควบคุมชีวิต การควบคุมตัวเองไม่ใช่การยอมแพ้ มันคือการยืนหยัด ยืนอยู่กับคุณค่าที่คุณเลือก แม้ว่าใครจะไม่เห็นด้วย แม้ว่าใครจะเกลียดคุณ แต่คุณยังเลือกได้เสมอ ว่าจะให้ความรู้สึกนั้นเติบโตหรือจบลงตรงนี้ คุณอาจเปลี่ยนคนทั้งโลกไม่ได้ แต่คุณเปลี่ยนวิธีที่คุณตอบสนองได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง จงจำไว้ว่า คนที่ควบคุมตัวเองได้ คือคนที่ไม่มีใครควบคุมเขาได้อีกต่อไป และหากวันนี้คุณหยุดเพื่อฟังหัวใจของตัวเอง คุณอาจพบว่าความเกลียดชังมันไม่มีพลังอะไรเลย ถ้าคุณไม่ยื่นพลังนั้นให้มันเอง เงียบและถามใจคุณอีกครั้ง คุณกำลังใช้ชีวิตแบบที่คุณอยากอยู่จริง ๆ หรือเปล่า
แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงความรัก ขอให้คุณหลับตา แล้วนึกถึงคนคนหนึ่งที่เคยทำให้คุณเจ็บ เขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่หักหลัง คนใกล้ตัวที่ไม่เข้าใจ หรือคนแปลกหน้าที่ใช้คำพูดร้ายๆ แทงคุณเข้าตรงจุดอ่อนที่สุดในใจ คุณนึกถึงเขาได้ไหม ตอนที่เขาทำแบบนั้น คุณรู้สึกอะไร คุณโกรธไหม คุณเสียใจไหม หรือคุณยังเจ็บอยู่จนถึงตอนนี้ ถ้าใช่ แปลว่าแผลนั้นยังอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปกี่เดือน กี่ปี แม้เขาอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำ แต่มันยังอยู่ในคุณ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคำพูดหนึ่งคำ การกระทำหนึ่งครั้ง ถึงได้ฝังลึกและฝังแน่นในใจเรานานขนาดนั้น
ทำไมเราจึงเก็บความเจ็บไว้นานกว่ารอยยิ้ม ทำไมความเกลียดถึงดูมีอำนาจมากกว่าความรัก แล้วคุณเคยตอบตัวเองได้ไหมว่า การเก็บมันไว้ทำให้คุณเป็นคนที่คุณอยากเป็นหรือเปล่า หรือคุณค่อยๆกลายเป็นคนที่คล้ายกับสิ่งที่คุณเกลียดโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความเกลียดชังไม่สามารถหยุดได้ด้วยความเกลียดชัง แต่ต้องใช้ความรักเท่านั้น ฟังดูเหมือนประโยคสวยๆที่เขียนในโปสเตอร์ แต่มันคือหัวใจของการมีชีวิตที่เบาและมีอิสระ ลองถามตัวเองว่า คุณตอบสนองต่อความเกลียดด้วยอะไร ด้วยการพูดกลับแรงกว่า ด้วยการเลิกคบหาทันที ด้วยการจดจำเพื่อรอวันเอาคืน แล้วคุณได้สิ่งใดกลับมาบ้าง คุณรู้สึกดีขึ้น จริงๆ หรือคุณแค่เจ็บแล้วกลายเป็นอีกคนที่ทำร้ายคนอื่นต่อ คุณอาจถามว่า แล้วจะให้รักคนที่เกลียดเราได้ยังไง เขาไม่เคยเปลี่ยน เขายังพูดร้าย เขายังทำร้าย แต่คำถามจริงๆ ไม่ใช่เขาเป็นยังไง แต่คือคุณอยากเป็นคนยังไง คุณอยากให้หัวใจของคุณขึ้นอยู่กับการกระทำของใครอีกคนไปจนถึงเมื่อไหร่ ความรักที่ใช้ตอบแทนความเกลียด ไม่ใช่ความรักที่ต้องกอดเขาหรือลืมสิ่งที่เขาทำ แต่มันคือความรักที่คุณให้กับตัวเอง รักตัวเองพอที่จะไม่อยากเก็บความเกลียดไว้ในใจ รักตัวเองพอที่จะไม่ให้ใครเข้ามาบงการความสงบในชีวิตคุณ การให้อภัยไม่ใช่การลืม แต่มันคือการบอกตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะไม่แบกความแค้นอีกต่อไป เพราะฉันมีชีวิตที่ต้องใช้ ฉันมีความสุขที่ต้องสร้าง ฉันมีจิตใจที่ควรจะเป็นที่พัก ไม่ใช่ที่พัง ลองนึกดูว่า ถ้าคุณเลือกที่จะปล่อยความเกลียดนั้นไป แล้วแทนที่ด้วยความเข้าใจ ความนิ่ง ความเมตตา คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะยังต้องเหนื่อยอีกไหม กับการจำทุกคำพูดเจ็บๆ หรือคุณจะได้พักในที่สุด คุณเคยเห็นไหมว่า ความรักเปลี่ยนคนได้จริงๆ เด็กที่ถูกตีอาจไม่หยุดร้อง แต่เด็กที่ถูกกอดมักเงียบ คำพูดรุนแรงอาจทำให้คนสะดุ้ง แต่คำพูดอ่อนโยนทำให้คนยอมเปิดใจ คำถามก็คือ คุณอยากสร้างอะไรไว้ในโลก ความเกลียดที่ส่งต่อไปยังอีกคน หรือความเข้าใจที่กลายเป็นแรงกระเพื่อมเงียบๆ แต่เปลี่ยนทั้งวงจรของความเกลียดชัง และถ้าใครยังไม่เชื่อว่าแค่ความรักจะหยุดความเกลียดได้ ขอให้คุณลองนึกถึงคนที่คุณเคยเกลียดมาก แต่ต่อมากลับเข้าใจกัน อะไรทำให้ทุกอย่างเปลี่ยน ไม่ใช่ความเงียบ ไม่ใช่การหลบหน้า แต่คือช่วงเวลาที่คนใดคนหนึ่ง เลือกจะไม่ต่อสู้ด้วยความรุนแรง แต่เลือกจะมองอีกฝ่ายอย่างมีเมตตา คุณอาจไม่ต้องเข้าไปสอนเขา คุณไม่ต้องเป็นคนที่เปลี่ยนเขา แต่ขอเพียงคุณไม่กลายเป็นเขา ไม่กลายเป็นคนที่ใช้ความเกลียดตอบความเกลียด เท่านี้คุณก็เปลี่ยนโลกไปทีละจุดแล้ว ลองถามตัวเองอีกครั้ง ถ้าคุณไม่เกลียดเขากลับ คุณจะเสียอะไร ศักดิ์ศรี อัตตา หรือความรู้สึกว่าเราเหนือกว่า แต่คุณจะได้อะไร ความสงบ หัวใจที่เบา ชีวิตที่ไม่ต้องจมอยู่กับคนที่ทำร้ายคุณ แล้วถ้าคุณมองคนที่คุณเกลียดในวันนี้ด้วยสายตาของความเข้าใจ คุณอาจเห็นว่าเขาก็เป็นเพียงคนที่เต็มไปด้วยบาดแผล และเขาอาจจะไม่มีใครเลย นอกจากความเกลียดที่เขาสะสมไว้ และถ้าคุณเป็นแสงดวงเดียวที่ไม่ตอบสนองเขาด้วยความเกลียด เขาอาจจะไม่เปลี่ยนวันนี้ แต่เขาจะจำไว้ตลอดชีวิต ว่าวันหนึ่งมีคนไม่ตอบกลับเขาด้วยความชิงชัง แต่ตอบด้วยความสงบ ความเข้าใจ และมันจะก้องอยู่ในใจเขาไปนานกว่าที่คุณคิด ความรักไม่ใช่จุดอ่อน มันคือความเข้มแข็งในรูปแบบที่อ่อนโยนที่สุด มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการไม่ร่วมเล่นในเกมแห่งความเกลียด และนั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกคำโต้กลับ อย่ารอให้เขาหยุดก่อน อย่ารอให้โลกนี้ใจดีขึ้น เพราะความเปลี่ยนแปลงจะเริ่มเมื่อคุณเลือกไม่เติมเชื้อไฟเข้าไปในความเกลียด คุณยังมีทางเลือกเสมอ แม้ในวันที่ทุกอย่างดูมืด เพราะแสงที่เล็กที่สุดก็ยังเป็นแสง และหัวใจที่ไม่ยอมให้ความเกลียดครอบงำ คือหัวใจที่เป็นอิสระที่สุดในโลกนี้ จงใช้ความรัก แม้มันจะไม่เปลี่ยนเขาทั้งหมดในวันนี้ แต่มันจะเปลี่ยนคุณไปตลอดกาล
บางทีสิ่งที่หนักที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นโยนใส่คุณ แต่มันคือสิ่งที่คุณตัดสินใจแบกไว้เองโดยไม่รู้ตัว คุณเคยรู้สึกไหมว่า แค่โดนพูดกระทบเพียงเล็กน้อย ความรู้สึกโกรธกลับลุกพรึบขึ้นมาเร็วกว่าเหตุผล และทันทีที่คุณเลือกตอบสนองด้วยโกรธ ทุกอย่างก็เริ่มบานปลาย กลายเป็นเรื่องใหญ่ ทั้งที่มันเคยเล็กนิดเดียว แต่คำถามสำคัญคือ คุณเคยถามตัวเองไหมว่า คุณกำลังแบกอะไรไว้บ้างในตอนที่โกรธ คุณกำลังพยายามพิสูจน์อะไร คุณกำลังปกป้องศักดิ์ศรี หรือแค่หนีจากความรู้สึกอ่อนแอในใจตัวเอง โกรธแล้วได้อะไร คุณได้ความยุติธรรมกลับมาหรือ คุณได้ความเข้าใจจากอีกฝ่ายไหม หรือคุณได้แต่ความเสียใจที่ต้องพูดคำว่า ไม่น่าเลย เรามักคิดว่าการตอบโต้ด้วยโกรธเป็นการปกป้องตัวเอง แต่ในความเป็นจริง มันคือการเปิดประตูให้ความทุกข์เข้ามามากขึ้น มันคือการรับภาระทางอารมณ์ที่คุณไม่จำเป็นต้องรับเลย ลองนึกภาพดูว่า ถ้าคุณถือถุงน้ำหนัก 10 กิโลไว้ตลอดวัน โดยไม่มีใครบังคับให้คุณถือ คุณเลือกเองที่จะไม่วางมันลง แล้วสุดท้ายคุณบ่นว่าเหนื่อย คุณคิดว่าเหนื่อยเพราะอะไร เพราะถุงหนักหรือเพราะคุณไม่ยอมวาง
ความโกรธก็เหมือนกัน มันไม่ได้หนักในตัวมันเอง แต่มันหนักเพราะคุณเลือกจะเก็บมันไว้ คุณเลือกที่จะคิดวนซ้ำ เลือกที่จะตอบสนอง เลือกที่จะเอาความรู้สึกนี้ไปบอกเล่ากับคนอื่น เลือกที่จะให้มันมีอำนาจในชีวิตคุณต่อไปอีกหลายวัน ลองถามตัวเองว่า คุณกำลังโกรธเพราะอีกฝ่ายผิดจริง ๆ หรือคุณโกรธเพราะคุณยังไม่พร้อมจะปล่อยความเจ็บนั้นไป และถ้าคุณไม่โกรธ คุณจะเหลืออะไร คุณกลัวว่าคุณจะดูอ่อนแอ คุณกลัวว่าจะถูกมองว่าแพ้ หรือคุณกลัวว่าถ้าคุณไม่โกรธ แสดงว่าคุณไม่มีตัวตน แต่ความจริงก็คือ ยิ่งคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คุณยิ่งชัดเจนว่าคุณคือใคร ไม่ต้องอาศัยความโกรธเป็นตัวสร้างตัวตน ไม่ต้องใช้เสียงดัง ๆ มายืนยันว่า ฉันมีคุณค่า เพราะคนที่รู้คุณค่าตัวเองจริง ๆ เขาไม่จำเป็นต้องยกมือสูง เขาไม่จำเป็นต้องเสียงดัง และเขาไม่จำเป็นต้องตอบโต้ทุกคำกระแทก เพราะเขารู้ว่าใจที่นิ่งมีพลังมากกว่าปากที่เร็ว คุณเคยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะใจเย็นไหม แล้วทำได้กี่ครั้ง คุณเคยบอกกับตัวเองว่า ฉันจะไม่เอาคำพูดของเขามาใส่ใจ แล้วสุดท้ายก็หลุดโกรธแค่เพราะสายตาหนึ่งคู่ หรือคำพูดไม่กี่คำ ถามตัวเองอีกครั้ง คุณแบกความโกรธไว้ เพราะมันช่วยให้คุณรู้สึกดี หรือเพราะคุณยังไม่รู้วิธีอื่นในการเยียวยาใจตัวเอง ถ้าคุณไม่โกรธกลับ คุณเสียอะไร ศักดิ์ศรี อัตตา หรือความรู้สึกว่าคุณควรชนะ แล้วถ้าคุณเลือกปล่อยความโกรธนั้นไป คุณได้อะไรกลับคืน คุณได้ใจที่เบา คุณได้พลังกลับมาใช้กับสิ่งสำคัญในชีวิต คุณได้ความสงบที่ไม่ต้องสร้างภาพ และที่สำคัญ คุณไม่ต้องใช้แรงในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป เพราะการตอบสนองด้วยความโกรธ คือการเอาไฟในใจไปแลกกับคำพูดชั่ววูบของใครบางคน มันคือการยอมให้เขาควบคุมหัวใจของคุณ ผ่านอารมณ์ที่คุณไม่อยากมีตั้งแต่แรก ถามให้ลึกลงไปอีกว่าทำไมคุณถึงอยากโกรธ มันคือความเคยชิน มันคือการเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมเดิมๆ มันคือเสียงในหัวที่บอกว่า ถ้าไม่ตอบโต้ เขาจะได้ใจ แต่คุณก็รู้ดีอยู่แก่ใจ ว่าทุกครั้งที่คุณตอบสนองด้วยโกรธ คุณไม่ได้รู้สึกดีขึ้น คุณไม่ได้เติบโต คุณไม่ได้เข้าใกล้ชีวิตที่คุณอยากมี คุณแค่สะใจแป๊บเดียว แล้วก็รู้สึกเสียใจในระยะยาว และถ้าคุณกล้าถามตัวเองจริง ๆ ว่าใน 5 ปีข้างหน้า คุณอยากจำวันนี้ว่าอย่างไร คุณอยากจำว่าวันนั้นเราตอบกลับแบบเจ็บแสบ หรืออยากจำว่าวันนั้นเราควบคุมตัวเองได้ และไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายใจเราอีกต่อไป มันง่ายมากที่จะโกรธ แต่การไม่ตอบโต้มันต้องใช้พลังภายในที่สูงกว่า และนั่นคือสิ่งที่คุณสามารถฝึกได้ เริ่มจากหยุดก่อนพูด หายใจก่อนคิด และเลือกที่จะถามตัวเองก่อนว่า นี่จำเป็นไหม สิ่งที่ไม่จำเป็นคือสิ่งที่ควรวาง เพราะชีวิตเรามีสิ่งสำคัญกว่านั้นอีกมากมาย ที่จะต้องใช้พลังไปกับการสร้าง ไม่ใช่การสวนกลับ จงอย่าปล่อยให้คนอื่นมีพลังเหนือใจคุณ เพียงเพราะเขาพูดบางคำแล้วคุณสะดุ้ง คุณควรเป็นคนกำหนดอารมณ์
ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง เสียงบ่น เสียงด่า เสียงตำหนิ เสียงแห่งความเจ็บปวดจากรอบด้าน เราอาจเผลอเอาเสียงเหล่านั้นมาใส่ไว้ในใจโดยไม่รู้ตัว คุณเคยไหม แค่ฟังเพื่อนระบายปัญหา คุณกลับรู้สึกหนัก แค่เห็นข่าวความทุกข์ของคนอื่น คุณกลับรู้สึกเศร้าไปทั้งวัน แค่เดินผ่านคนที่กำลังทะเลาะกัน คุณกลับรู้สึกเหนื่อยโดยไม่มีเหตุผล นั่นไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่มันเป็นเพราะหัวใจคุณอ่อนไหว และมีเมตตา แต่คำถามคือ เมตตาแบบไหนที่ไม่ทำร้ายตัวเอง เราจะเข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นได้ยังไง โดยไม่ให้มันดึงเราลงไปในความเจ็บปวดนั้นด้วย เราสามารถเข้าใจสิ่งที่เขาเผชิญ เราสามารถเห็นน้ำตาเขา ฟังเรื่องราวเขา รับรู้บาดแผลเขา แต่เราต้องไม่สวมรองเท้าคู่นั้น แล้วเดินไปในเส้นทางความทุกข์ของเขา เพราะนั่นไม่ใช่ทางของเรา บางคนเข้าใจผิดว่า การเห็นใจคือการต้องเจ็บไปด้วย การรักคือการต้องแบ่งทุกความเจ็บ แต่จริงๆ แล้ว การเห็นอย่างแท้จริง คือการอยู่กับเขาได้ โดยไม่หลอมรวมกับความทุกข์ของเขา คือการให้พื้นที่โดยไม่ให้ความเจ็บปวดของเขามาเป็นน้ำหนักในชีวิตของเรา คุณไม่จำเป็นต้องรับน้ำหนักทุกคนบนโลก คุณไม่ต้องหิ้วความเศร้าของคนอื่นไปวางไว้บนไหล่ของคุณ เพราะแม้คุณจะแบกมันไปได้ช่วงหนึ่ง แต่สุดท้ายมันจะทำให้คุณล้า จนคุณไม่มีแรงเหลือพอแม้แต่กับตัวเอง ลองถามตัวเองดูว่า ในแต่ละวันคุณรู้สึกแบกอะไรอยู่บ้าง คุณกำลังรู้สึกแย่เพราะเรื่องของคุณ หรือเพราะคุณไปรับอารมณ์ของคนอื่นมาโดยไม่รู้ตัว และถ้าใช่ คุณคิดว่ามันแฟร์กับหัวใจคุณไหม คุณไม่ผิดที่อยากช่วยคนอื่น คุณไม่ผิดที่อยากเป็นที่พึ่ง แต่คุณควรถามตัวเองว่า ถ้าคุณจมน้ำไปพร้อมกัน จะช่วยกันขึ้นฝั่งได้ยังไง ถ้าคุณไม่มีพื้นที่ว่างพอในใจตัวเอง จะมีช่องว่างที่ไหนสำหรับความเข้าใจ
คุณควรยอมรับความเจ็บปวดของเขาเหมือนกับที่คุณมองเห็นเมฆฝน คุณเห็นว่ามันอยู่ตรงนั้น คุณรู้ว่ามันมี แต่คุณไม่ต้องเอามันเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณ คุณอาจยื่นร่มให้เขา ยืนอยู่ข้างๆ ฟังด้วยความเข้าใจ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเปียกไปกับเขา ไม่ใช่เพราะคุณใจร้าย แต่เพราะคุณรู้ว่า คุณจะช่วยได้มากกว่า ถ้าคุณยังแห้ง ยังมั่นคง และยังไม่สูญเสียตัวตนของตัวเอง คำถามที่อยากให้คุณทบทวนบ่อยๆ คือ วันนี้คุณรับรู้ความเจ็บปวดของใคร แล้วคุณกำลังเผลอรับมันเป็นของตัวเองอยู่หรือเปล่า คุณกำลังเอาความทุกข์ของลูก คู่รัก เพื่อน เจ้านาย หรือแม้แต่คนในข่าว เข้ามาเติมในใจจนล้น โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจเลยไหม ถ้าคำตอบคือใช่ คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่ยังไม่เคยรู้ว่า คุณมีสิทธิ์จะเห็นโดยไม่ต้องแบก คุณมีสิทธิ์จะเข้าใจ โดยไม่ต้องทุกข์ไปด้วย และคุณมีสิทธิ์จะรับฟัง โดยไม่ต้องรับมาไว้ทั้งหมด บางครั้งคนที่กำลังเจ็บ เขาไม่ได้ต้องการให้เราช่วยแก้ เขาแค่ต้องการให้เรานั่งอยู่ตรงนั้น อยู่เป็นเพื่อนเขา โดยที่เราอยู่ได้ โดยที่เราไม่ล้มไปพร้อมกัน คนที่มีพลังที่สุดในเวลาคนอื่นกำลังทุกข์ ไม่ใช่คนที่ร้องไห้ไปด้วย แต่คือคนที่ยังยิ้มอย่างเข้าใจ ยังสงบ ยังเห็นชัด และยังอยู่ได้ แม้ใจจะอ่อนไหว และหากคุณเริ่มเห็นความจริงข้อนี้ คุณจะค่อยๆวาง คุณจะเลิกรู้สึกผิดที่คุณไม่เจ็บเท่ากับเขา คุณจะเลิกแบกชีวิตคนอื่น และเริ่มดูแลชีวิตของคุณให้ดีที่สุด การเป็นผู้ฟังที่ดีไม่ใช่แค่ฟังทุกคำ แต่คือฟังอย่างไม่ตัดสินและไม่ดูดซับ คือการรู้ว่าอารมณ์ของเขาไม่ใช่ของคุณ คือการรู้ว่าคุณยังมีเส้นแบ่งระหว่างเห็นใจกับจมหัวใจไปกับเขา คุณจะเป็นกำลังใจที่มั่นคง คุณจะเป็นพื้นดินที่เขากลับมาเหยียบ คุณจะเป็นที่พักใจที่ไม่ซึมซับทุกความเจ็บปวด แต่เปิดพื้นที่ให้เขาได้หายใจ และเมื่อคุณอยู่ได้ คุณจะเข้าใจว่า เมตตาไม่ได้หมายถึงการต้องเหนื่อยเสมอ รับไม่ได้แปลว่าต้องเจ็บเหมือนกันเสมอไป แต่คือการเข้าใจและไม่ลืมดูแลตัวเอง คุณไม่ได้ใจดำถ้าคุณไม่รับทุกปัญหาไว้เอง คุณไม่ได้เย็นชา ถ้าคุณไม่อินไปกับทุกอารมณ์ของคนรอบข้าง คุณแค่เรียนรู้ว่าความสงบภายในคือของขวัญชิ้นสำคัญที่คุณควรมอบให้ตัวเองก่อน ก่อนจะส่งต่ออะไรให้ใคร เพราะคุณไม่มีทางจุดเทียนให้ใคร ถ้าเทียนในใจคุณเองกำลังดับ จงเห็นแต่ไม่ต้องแบก จงเข้าใจแต่ไม่ต้องจม จงเป็นผู้ให้แต่ไม่ลืมตัวตน และเมื่อถึงวันที่คนอื่นพร้อมจะก้าวต่อ คุณจะยังอยู่ตรงนั้นในแบบที่มั่นคง อบอุ่น และไม่เจ็บปวด
ในโลกที่เสียงดังคืออำนาจ ในยุคที่ใครพูดได้มากกว่า มักถูกนับว่าเหนือกว่า การเลือกเงียบอาจถูกตีความว่าเป็นความอ่อนแอ เป็นการยอม เป็นการแพ้ หรือเป็นการไร้จุดยืน แต่คำถามคือ คุณเคยถามตัวเองไหมว่า เงียบจริงๆ แล้วคืออะไร มันคือความกลัว หรือคือความมั่นคงภายใน มันคือการหนีหรือคือการไม่เข้าไปเล่นในเกมที่ไม่มีผู้ชนะ คุณอาจเคยเถียงใครบางคนด้วยความคับข้องใจ แต่จบลงด้วยความวุ่นวายมากกว่าความเข้าใจ คุณอาจเคยพยายามพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง แต่ยิ่งพูดยิ่งทำให้คนอื่นเข้าใจผิดมากขึ้น แล้วคุณเคยหยุดถามไหมว่า เสียงของคุณจำเป็นไหมในสถานการณ์นั้นจริงๆ คำพูดของคุณจะเปลี่ยนใจคนที่ไม่เคยฟังได้ไหม หรือมันแค่ทำให้คุณสูญเสียพลังไปกับสิ่งที่ไม่ควรเสีย การเงียบไม่ได้แปลว่าคุณยอมแพ้ มันคือการเลือกแล้วว่าคุณจะไม่เสียเวลา ไม่เสียพลัง ไม่เสียสติ เพื่อแลกกับการชนะในบทสนทนาที่ไม่มีคุณค่า บางครั้งความเงียบพูดได้มากกว่าคำพูดนับพัน บางครั้งการไม่ตอบโต้คือคำตอบที่ดังก้องที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่างให้ทุกคนเข้าใจ เพราะบางคนไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจ แต่ฟังเพื่อจับผิด เพื่อหาช่องโต้กลับ และเพื่อเติมเชื้อไฟในอัตตาของตัวเอง ถ้าคุณยิ่งพูด เขายิ่งได้พลัง แต่ถ้าคุณเงียบ พลังนั้นจะตกอยู่ในมือคุณอีกครั้ง การเงียบในเวลาที่คนอื่นกำลังโกรธ เป็นสัญญาณของคนที่ไม่ถูกดูดเข้าไปในพายุ คุณยืนอยู่ข้างนอก ไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้สึก แต่เพราะคุณรู้ว่าไม่มีใครรอดจากพายุด้วยการวิ่งเข้าไปกลางมัน คุณอาจเคยรู้สึกว่าการเงียบคือความเจ็บ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเห็นว่ามันคือเกราะป้องกัน ป้องกันความขัดแย้ง ป้องกันคำพูดที่ย้อนกลับมาทำร้าย และป้องกันใจของคุณไม่ให้หล่นลงต่ำกว่าค่าที่คุณกำหนดไว้เอง ลองถามตัวเองว่า คุณเคยเสียใจไหมกับคำพูดที่พูดออกไปตอนโกรธ แล้วคุณเคยเสียใจไหมกับความเงียบที่คุณเลือก ส่วนใหญ่คำตอบคืออย่างแรกต่างหากที่ทำให้คุณรู้สึกผิดในภายหลัง
เพราะความเงียบไม่ต้องลบ ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องชดใช้ มันคือพื้นที่ว่างที่ให้โอกาสใจได้ทบทวน ให้เวลาได้ค่อยๆจัดเรียงสิ่งที่ควรพูดและไม่ควรพูด คุณไม่ต้องรีบตอบทุกประโยคที่พุ่งมาหาคุณ คุณไม่ต้องรีบปกป้องตัวเองจากทุกความเข้าใจผิด เพราะบางเรื่องจะชัดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป บางคนจะฟังเองเมื่อเขาเริ่มเงียบ และบางสิ่งไม่ต้องพูดก็เข้าใจได้ คุณเคยถามตัวเองไหมว่า คุณกำลังอยากอธิบาย เพราะคุณอยากให้เขาเข้าใจ หรือคุณอยากรู้สึกว่าคุณไม่ได้ผิด และถ้าคุณไม่ได้ผิดจริง ๆ คุณต้องรีบบอกใครเพื่ออะไร คนที่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องตะโกน เพราะความเงียบของเขากลับเต็มไปด้วยสาร คุณจะรู้ได้เลยว่า ใครเข้มแข็งจริง ไม่ใช่จากน้ำเสียง แต่จากความนิ่ง ไม่ใช่จากคำพูด แต่จากการไม่ตอบสนองในสิ่งที่ไม่ควร คุณอาจเจ็บจากคำพูดของใครบางคน แต่คุณเลือกได้ว่าจะตอบกลับ หรือปล่อยให้คำพูดนั้นตกลงพื้น และถ้าคุณเลือกเงียบ มันไม่ได้แปลว่าคุณยอมให้เขาชนะ แต่มันคือการชนะตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปชนะใคร คุณเคยกล้าพอไหมที่จะปล่อยให้เขาเข้าใจผิด กล้าพอไหมที่จะไม่พูดอะไรเลย แม้จะถูกร้ายแรงขนาดไหน กล้าพอไหมที่จะเชื่อว่า คนที่ควรเข้าใจคุณจะเข้าใจเองโดยที่คุณไม่ต้องพูดซ้ำ และที่สำคัญที่สุด คุณกล้าพอไหมที่จะไม่ต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอ กล้าพอไหมที่จะเงียบในวันที่คนอื่นเสียงดังที่สุด กล้าพอไหมที่จะมั่นคงในความสงบของตัวเอง แม้ทั้งโลกจะเข้าใจคุณผิด เพราะสุดท้ายแล้ว คุณไม่ได้อยู่เพื่อทำให้ทุกคนเข้าใจ คุณไม่ได้อยู่เพื่อเอาชนะคำพูดของใคร แต่คุณอยู่เพื่อรักษาใจตัวเองให้ดีที่สุด ในโลกที่คนพูดกันมากกว่าฟัง ความเงียบคือการเคารพตัวเอง คือการบอกว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอธิบายความจริงให้คนที่ไม่ตั้งใจฟัง ฉันไม่จำเป็นต้องลดระดับจิตใจ เพื่อโต้ตอบกับเสียงที่ไม่ได้มีคุณค่า ฉันรู้ว่าอะไรคือความจริง แม้ไม่มีใครฟัง และในความเงียบนั้น คุณจะได้ยินเสียงของตัวเองชัดที่สุด เสียงของเหตุผล เสียงของสติ เสียงของใจที่ไม่ถูกกระแทกด้วยอารมณ์จากภายนอก คนที่ควบคุมปากได้ คือคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ และคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือคนที่มีชีวิตที่เบาและมีพลัง เพราะพลังที่แท้จริงไม่ใช่การพูดจนคนเงียบ แต่คือการเงียบจนคนเริ่มฟัง จงเลือกความเงียบเมื่อมันทำให้ใจคุณชัด เมื่อมันทำให้คุณอยู่เหนือความวุ่นวาย และเมื่อมันคือทางเดียวที่จะไม่สูญเสียตัวตนของคุณเอง
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ